วันนี้นะคะ Easy Doing นำเสนอเมนู กุ้งฝอยทอดค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรามาผสมกุ้งกันเลยนะคะ ใส่กุ้งแล้วก็ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ผง โกกินะคะ ชนิดเผ็ด 1ช้อนพูนๆแบบนี้เลยค่ะ แป้งทอดกรอบ ก็1ช้อนพูนๆแบบนี้เลย ตามด้วยน้ำปลาดีสัก น้ำปลาดี ประมาณ ครึ่งช้อนนะคะ ผสมแป้งเลยค่ะคลุกเคล้าเลยค่ะ เตรียมทอดค่ะ ตอนนี้กุ้งก็เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะโรยใบมะกรูดนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ให้มีสีเขียวๆนะคะ เพื่อความสวยงาม หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ กุ้งฝอยทอดกรอบนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ถ้ามีโอกาสทำทานเองนะคะ ได้กุ้งเยอะๆเน้นๆด้วยแบบนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนพรนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้หน่อยนะคะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.